ย้อนกลับไป สามสิบ กว่าปีก่อนกะเหรี่ยงเฒ่าคนหนึ่งได้พูดกับคุณวีรวัฒน์ธีรประสานหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรในขณะนั้นว่าคำว่าน้ำตกตามภาษากะเหรี่ยงแปลว่าทีลอซูและชาวกะเหรี่ยงจะไม่นิยมเรียกน้ำตกที่เราเห็นทั่วๆไปว่าทีลอซูหรอกนะเขาจะใช้คำนี้เรียกเฉพาะตอนที่ได้พบเจอกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น และนี่ก็คือน้ำตกเซซาโวหรือเซซาโวทีลอซู เซซาโวคือน้ำตกยักษ์ที่อยู่กลางป่าลึกในเขตป่าทุ่งใหญ่เป็นน้ำตกไม่กี่แห่งที่เปิด Google Earth แล้วเห็นเป็นรูปร่างน้ำตกแบบชัดเจนเลยล่ะ แม้จะมีพิกัดชัดเจนแต่นี่ก็คือน้ำตกที่เดินทางเข้าไปยากที่สุดในประเทศไทยแห่งหนึ่งเลย เพราะอะไร ข้อแรกอยู่ในป่าปิดครับ ที่นี่อยู่บริเวณหน่วยป่าไม้เซซาโวไม่เปิดให้คนทั่วไปเข้า และถึงแม้จะไปถึงหน่วยได้ก็ต้องเดินทางเท้าถางป่าดิบและฝ่าดงทากเข้าไปอีกสองชั่วโมง ข้อที่สอง ช่วงที่สวยที่สุดจะเป็นช่วงปลายฤดูฝนซึ่งทวีคูณความยากในการเดินทางเข้าไปอีก ไม่ใช่แค่ลำบากแต่อยู่ในระดับอันตราย สาม จากหน่วยเซซาโวต้องมีคนนำทางเข้าไปที่น้ำตกครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยคนนำทางมันหายากมากๆเลยล่ะครับ แต่ด้วยความหายากและลี้ลับนี่เองจึงเป็นเหมือนอัญมณีกลางป่าลึกให้คนรุ่นหลังได้เล่าต่อๆกันไป ใครเคยไปก็แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ